สวัสดีครับ วันนี้ผมตาแจมครับ จะมาบอกวิธีการหาระดับ พื้นระดับที่เตียง แต่เวลาเราปูกระเบื้องให้เป็นระดับแนว ตรงนะครับ ทำยังไงครับเดี๋ยวผมจะไปบอกครับ นะครับตลับเมตรครับก่อนอื่นเราจะต้องไปหาระดับที่สูงก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องปูกี่เซนนะครับ เราต้องไปหาระดับที่สูงก่อนนะครับ นะครับเลเซอร์ครับเราก็จะเอาเลเซอร์นี้จับนะครับ พอจับแล้วเราก็จะไล่เช็คนะครับ ว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำนะครับ แล้วเราค่อยหาระดับครับ นะครับ ตรงนี้เราเช็คที่สูงก่อนนะครับ เราจะเช็คที่สูงก่อนนี่ครับเช็คที่สูงก็ตรงนี้อยู่ประมาณ53เซนครึ่งนะครับ ตรงนี้53เซนครึ่ง ครับแล้วก็ไล่มาเช็คตรงนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ53ครับ53แล้วก็ ไล่เช็คนะครับอันนี้56อันนี้เราก็ไปเช็คด้านหลังนะครับ เราก็ต้องไป เช็คด้านอีกฝั่งนะครับ เราเช็คอีกฝั่งนึงเราได้ด้านฝั่งนึงเรามาเช็คอีกฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ประมาณ56เซนนะครับ อันนี้ก็ได้51เซน อันนี้ได้59นะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะหาระดับที่สูงว่านะครับว่าเราจะปูกี่เซนนะครับ นี่เราก็จะไปหาระดับที่สูงนะครับ เราก็จะเอาเลเซอร์ยิงไปครับ พอเราได้ครับ เดี๋ยวเราจะยกระดับที่สูงนี่เราจะปูกี่เซนกี่เซนนะครับ แล้วก็จะวัดขึ้นไปครับ ผมจะปูตรงนี้ทางบนนี่ประมาณเซนครึ่งนะครับ เซนครึ่งแล้วก็เอาระดับที่52เซนนะครับ52เซน52เซนเราก็ขีดนะครับ ครับเราก็จะไล่ขีดที่52เซนนะครับ ตรงนี้เราก็จะวัดที่52เซนถ้ามันเป็นตัวนี้ออกมาปุ๊บเราก็จะวัดตรงนี้52เซนเหมือนกันเพราะเราเอาระดับที่ ให้เรียบเราวัดตรงไหนก็ได้ครับอยู่ที่52เซนเหมือนกันหมดครับ มาด้านหลังด้านที่เอียงมาด้านที่เอียงปุ๊บเราก็จะเอาที่52เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะหนาก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพื้นที่มันเอียงมาอย่างนี้นะครับพื้นที่มันเอียงมาอย่างนี้แต่เราเอาระดับให้มัน เสมอกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขีดระดับเสร็จแล้วนะครับเราขีดระดับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดีดเตาครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราดีดเตาเสร็จนะครับว่า มันจะหนาจะบางต่างกันเท่าไหร่ครับ ครับตอนนี้เราก็ ดีดเตาเสร็จนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่า ความหนาความบาง จากพื้นจะต่างกันเท่าไหร่นะครับนี่ครับ นี่ครับ ในระดับจากที่พื้นเอียงนะครับพื้นเอียงเราหาระดับเสมอแล้วความหนาเราอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูฝั่งอีกฝั่งนะครับฝั่งที่สูงนะครับ ฝั่งที่สูงนะครับ ก็จะได้ความหนาประมาณนี้นะครับ แต่เราก็ไม่ต้อง กังวลอะไรนะครับเพราะว่า มันจะหนามันจะบางก็ เพราะว่าเราทำระดับให้มันเท่ากันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสว่าตรงโน้น บางตรงโน้นตรงนี้บางตรงโน้นหนาไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเราทำระดับเท่ากันนะครับ ให้เสมอ แต่ได้ความเสมอนะครับแต่มันก็จะหนาบ้างบางบ้างนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสนะครับคลิปนี้ยังไงถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับ